สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเรนะคะพารวย Channel เนาะ โอ้ยหวยลาวนะท่านผู้ชมมาแต่เลขเด่นเนาะน่าเสียดายนะคะ แอดให้อะไรให้678เนาะ ผลออกนะคะ3598นะคะ น่าเสียดายเนาะ เมื่อคืนฝันนะคะฝันเห็นเพื่อนเดิมๆนะคะเพื่อนเก่านะคะ ของคุณยายก็เข้าเด่น5นะคะงวดที่ผ่านมาเนาะ เดี๋ยวสูตรคุณยายแอดจะขึ้นให้นะคะเพราะว่าบางท่านอาจจะอยากดูนะคะ คุณยายให้มานะคะมี09มี46มี56มี81 23 38 57 68นะคะ3และ8นะคะ เมื่อคืนเหมือนฝันได้4ตัวลืม ยังจำไม่ได้เลยตื่นขึ้นมาเหมือนจะ โอ้ยฝันได้4ตัวแต่จำได้ว่ามี9อ่ะ9นะคะก็จะมี91 98 97 95นะตัวเดิม ฝันเห็นเพื่อนเก่าๆแต่ว่าจำไม่ได้ว่า95 9นะคะของแอดก็จะมี91 95 97 98นะ เดี๋ยว สูตรสามยอดก่อน ตัวเดิมกลับมาแล้วเนี่ย35ตัวเดิมกลับมา สูตรไม่ชนกัน เดี๋ยวขึ้นสูตรคุณยายให้ดูนะคะท่านผู้ชม แอดกลัวมาเบิ้ลอีกอะ สูตรคุณยายมาเบิ้ลนะคะถ้าเฉียงเฉียงเฉียง มาเบิ้ล มาเบิ้ล บนนะคะ ฝันเห็นเพื่อนเก่าๆ เนี่ย 9009 คุณยายชนกันนะคะที่สูตรตรง แอดฝันได้4ตัวแอดลืมอ่ะ แต่มี9อ่ะ9อะไรอ่ะ ของเรามันมี91 95 97 98นะคะท่านผู้ชม9นะ ตามสูตรนะคะท่านผู้ชม ให้เด่น9นะจ๊ะ ก็จะมี91 95 97แล้วก็98ตัวเดิมนะ ลาวพัฒนาวันนี้นะคะตรงกับวันที่15นะคะ ใครชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่าน เนาะ ทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนาของตัวเราเอง3มา2ตัว8มา2ตัวเปิ้ลไหมเนี่ย กันนะคะ 99 แล้วก็ 44 นะคะ กันเบิ้ลนะคะ 44 แล้วก็ 99 นะคะ กันไว้ แต่ให้แอดชอบสุดๆนะ แอดชอบ 9779 นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดขึ้นหน้าจอให้นะ เนาะ เบิ้ลนะคะ 4499 นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ใครที่เข้ามาติดตามนะ สูตรคุณยายแอดก็จะขึ้นด้านบนให้เนาะ